จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ ปลานิลคั่วน้ำจิ้มไก่ จะเด็ดดวงขนาดไหนมาเลยค่ะ วัตถุดิบบอกเลยค่ะ น้อยมากๆเลยค่ะ ปลานิลหนึ่งตัวนะคะ จะแล่เอาแต่เนื้อค่ะ ส่วนหัวหางก้าง การจะไปทำต้มยำหม้อโตๆนะคะ กระเทียมจีนนะคะหนึ่งหัวค่ะ สับหยาบๆแบบนี้ แต่งสีสันนะคะ ด้วยต้นหอมซอยค่ะ น้ำจิ้มไก่ค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ค่ะไปค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ เป็นเมนูง่าย ๆนะคะ แต่อร่อยเร้าใจแน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกันนะคะ นี่เลยค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ ประมาณหนึ่งช้อน เอาแค่บางๆพอนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เอาแค่ว่าให้เขาเคลือบเคลือบปลาค่ะ แค่นั้นพอนะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะให้เคลือบประมาณนี้พอนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ แน่นอนเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ จะต้องนำปลามาทอดกันก่อนค่ะ นี่ปลาเราก็ปะแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าขาวเชียร์ <laughs> ปะซะตัวขาวตัวนวลเชียร์ประมาณนี้ค่ะ ไฟแรงๆเลยนะคะ ให้น้ำมันร้อนจัด พอเพื่อนเห็นไหมฟองน้ำมันเดือดๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ปรับค่ะ ปรับไฟค่ะ เหลือไฟกลางค่ะ บอกเลยค่ะ ทอดปลาแบบนี้ค่ะ ใช้แป้งปะก่อนทอดนะคะ รับรองค่ะ ใครทอดก็สวยงามเลยค่ะ ใส่ปลาลงไปทอดค่ะ น้ำมันไม่จำเป็นที่จะต้องเยอะนะคะ นี่ ทำกินเองเนาะน้ำมันไม่ต้องเยอะ พยายามเอาทางหนังปลาค่ะ ลงทอดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรเขานะคะ ให้ปลาเขาเหลืองสวยเลยค่ะ ก็ต้องเบาๆมือนิดนึงนะคะ เนื่องจากการหั่นปลาชิ้นเล็กไปหน่อย ค่ะ การจะทอดปลานะคะ ให้มีความแบบเหลืองสวยเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ค่ะ ปลาของการนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทอดออกมาแล้วก็นี่เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ อ้าว ได้แล้วนะคะ ก็ตักขึ้นค่ะ ค่ะ ก็จะได้ปลาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ใช้กระทะใบเดิมค่ะ ให้เพื่อนเทน้ำมันออกนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะมาใส่น้ำจิ้มไก่นะคะ ลงไปเลยค่ะ เปิดไฟอ่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ น้ำจิ้มไก่ที่การใช้วันนี้นะคะ ประมาณห้าช้อนค่ะ ตวงมาจากขวดนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆใช้อยู่อะค่ะ อ่า แล้วการก็ไม่ได้ปรุงรสอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ การจะมาเคี่ยวน้ำจิ้มไก่ก่อนค่ะ เพื่อนๆลองชิมรสชาติดูแล้วถ้ายังไม่ถูกใจเพื่อนก็สามารถเพิ่มเติมได้นะ แต่การว่าน้ำจิ้มไก่อะเขามีรสชาติอยู่แล้วนะคะ การก็จะไม่ปรุงแต่งรสชาติอะไรเพิ่มเติมลงไปนะคะ นี่ให้เพื่อนนะคะเคี่ยวน้ำจิ้มไก่อะค่ะ ให้แบบว่าเป็นฟองหยาบๆแบบนี้นะคะ ขึ้นมาค่ะ ค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ กระเทียมค่ะ การจะใส่กระเทียมสับลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะให้แบบหยาบๆแบบนี้นะรู้สึกเหนียวๆหน่อยค่ะเบาไฟลงเลยค่ะเหลือไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ปลาทอดค่ะที่เราทอดนะคะใส่ลงไปเลยค่ะคลุกเคล้าเลยค่ะใช้ไฟอ่อนนะคะในการคลุกค่ะ คลุกให้น้ำจิ้มไก่นะคะเขาเคลือบชิ้นปลาทั้งหมดเลยนะคะ อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับปลาสามรสเนาะปลาสามรสปลาราดพริกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยเขาจะเป็นน้ำจิ้มไก่แล้วเขาก็จะมีความแบบอ่ายังไงอะ แห้งๆอ่าจะคั่วให้แห้งเลยนะคะ แล้วก็จะมีความแบบกรอบๆนะ ปิดแก๊สเลยค่ะเนี่ยปิดแก๊สแล้วก็เราอาศัยความร้อนนะคะจากกระทะนะคะทำให้เขาแห้งค่ะแล้วก็ปลาค่ะเขายังจะมีความกรอบๆอยู่นะคะเสร็จแล้วค่ะกระเทียมที่เหลือค่ะใส่เลยค่ะตามความชอบเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นหอมซอยนะคะใส่ตามชอบค่ะหรือเพื่อนๆอยากจะให้แซ่บมากกว่านี้ก็สามารถซอยพริกอะค่ะพริกจินดาค่ะสีเขียวสีแดงนะคะใส่ลงไปค่ะเพิ่มสีสันนะอันนี้การทำให้ลูกกันกินด้วยอ่ะลูกกันตัวโตหน่อยกินได้ ค่ะประมาณนี้ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะปลานิลทอดคั่วน้ำจิ้มไก่นะคะในแบบฉบับดีกว่ากินดินค่ะทำกันง่ายๆนะคะพร้อมเสิร์ฟจ้าปลานิลทอดคั่วน้ำจิ้มไก่ค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูทำง่ายๆเลยนะคะผักกันจะใช้เป็นกระเทียมสับนะคะนี่เลยค่ะกินดีได้ประโยชน์จากสมุนไพรเน้นๆเลยนะคะโรยต้นหอมซอยนะคะอยากจะแซ่บกว่านี้ก็สามารถหั่นพริกอะค่ะโปรยลงไปได้นะคะนี่เลยค่ะอ้าวก็จะมีความแบบกรอบข้างนอกนุ่มข้างในค่ะแล้วปลาก็ไม่เหี่ยวไม่อมน้ำมันนะคะนี่เลยแบบนี้เลยค่ะลองทำกันดูนะคะง่ายๆค่ะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ